เคยสงสัยไหม ทำไมคนที่ทำผิดมหันต์ยังกลับใจเป็นคนดีได้ อาตมาจะเล่านิทานเรื่อง องคุลิมาล ผู้ฆ่าคนถึงพันคน แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นพระ Arhat องคุลิมาลเดิมชื่ออหิงสกะ เป็นคนฉลาดเรียนเก่ง แต่ถูกใส่ร้ายจนต้องไปเรียนวิชากับอาจารย์ที่ชั่วร้าย อาจารย์สั่งให้ฆ่าคนพันคน แล้วตัดนิ้วมาทำพวงมาลัย อหิงสกะจึงกลายเป็นองคุลิมาล ฆ่าคนไปมากมาย เสียงร่ำไห้ระงมไปทั่ว วันหนึ่ง พระพุทธเจ้าเสด็จมาโปรด องคุลิมาลเห็นพระพุทธเจ้าก็เงื้อดาบจะฆ่า แต่กลับวิ่งไล่ตามพระองค์ไม่ทัน ทั้งทั้งที่พระองค์เดินช้าๆ องคุลิมาลจึงร้องถามว่า สมณะท่านเดินไปอยู่ แต่ทำไมข้าวิ่งแล้วยังตามท่านไม่ทัน พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า เราหยุดแล้ว แต่ท่านยังไม่หยุด องคุลิมาลได้ฟังก็คิดได้ว่า พระองค์หยุดจากการทำบาป แต่ตนเองยังไม่หยุด จึงทิ้งดาบกราบแทบเท้าพระพุทธเจ้า ขอออกบวช พระพุทธเจ้าทรงเมตตา โปรดให้บวชและอบรมสั่งสอน จนองคุลิมาลได้บรรลุธรรม เป็นพระ Arhat สัพพปาปัสสะ อาการนัง กุศลสูปสัมปทา สะจิตตปริโยทัปปนัง เอตัง พุทธานะสาสนัง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่มีใครดีหรือเลวไปตลอดชีวิต ทุกคนมีโอกาสกลับตัวกลับใจได้เสมอ อย่าจมอยู่กับความผิดพลาดในอดีต เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ จงทำความดี ละเว้นความชั่ว ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ แล้วชีวิตจะพบกับความสุขที่แท้จริง ถ้าชอบเรื่องเล่าธรรมะแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะ สาธุ